กรณีที่ทักษิณชินวัตรได้เปิดเผยประเด็นในการทราบว่าใครอยู่เบื้องหลัง สี่สิบ สว ยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนั้น ล่าสุดนายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ได้แสดงความเห็นผ่าน Facebook ว่า ท้าทายทักษิณชินวัตรบอกว่ารู้ว่า สี่สิบ สว เป็นใคร ล้มรัฐบาลไม่ได้หรอก แค่สร้างความวุ่นวาย นี่เป็นคำพูดเชิงท้าทายว่าใครทำอะไรทักษิณรู้หมดแต่ทักษิณไม่รู้ตัวเองว่าทำลายกระบวนการทางการเมือง และทำลายกระบวนการทางกฎหมายไปมากแค่ไหนแล้ว นี่ไม่ใช่การสร้างความวุ่นวายทางการเมือง แต่เป็นการตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญ การทำตามรัฐธรรมนูญคือความวุ่นวาย และกรณีที่ทักษิณไม่ติดคุกเรียกว่าอะไรครับ การที่ทักษิณโยนไปเป็นความวุ่นวายก็เหมือนทักษิณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งของความถูกต้อง ใครตรวจสอบก็บอกว่าเป็นความวุ่นวาย ทั้งที่ตัวทักษิณและพฤติกรรมทักษิณเองนั่นแหละที่สร้างความวุ่นวายต่อความถูกต้องของบ้านเมือง การบอกว่ารู้ว่าใครเป็นคนทำแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ มันเป็นคำขู่และการดูถูกกระแสประชาชน ระวัง คลื่นสึนามิการเมืองจะไหลบ่าพัดทำเนียบนะครับ ด้านนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมหนึ่งใน สี่สิบ สวที่ลงชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้ตรวจสอบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และนายพิชิตชื่นบาน อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีเดียวกันว่า ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าปัญหาของเรื่องอยู่ตรงไหน และคนที่หยิบยกปัญหานี้มาดำเนินการ ควรดำเนินการหรือไม่ เรื่องนี้นั้นเมื่อเข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้ว และได้เห็นปัญหาว่ารัฐบาลควรจะเคารพนิติรัฐ นิติธรรม เคารพรัฐธรรมนูญ ทุกคนเห็นว่าควรเคร่งครัดไม่ทำผิดกฎหมาย และรัฐธรรมนูญ เมื่อเราเป็นสมาชิกวุฒิสภาทำหน้าที่อยู่ ก็ควรจะเอาปัญหานี้ไปสู่ข้อยุติ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ให้เป็นบรรทัดฐาน และยืนยันว่าไม่กลัวหรือกังวลกรณีที่อาจถูกนายทักษิณเช็คบิลย้อนหลัง เพราะคิดว่าที่ทำหน้าที่อยู่นี้ทำได้ก็ต้องกล้าหาญรับผิดชอบ ส่วนรายชื่อสวที่ถูกเปิดเผยออกมานั้น เพราะผู้ที่ถูกกล่าวหาไปยื่นขอคัดสำเนาจากศาล ซึ่งสวที่ร่วมลงชื่อด้วยก็มีความหลากหลายไม่ได้มาจากกลุ่มอะไร